สวัสดีครับ ผมเน็ตจาก Magic of Wheels โปรเจกต์ของผมวันนี้นะครับ ผมจะมาประกอบนาฬิกา ผมได้รับการติดต่อจากคุณจิมนะครับ คุณจิมอยากให้ผมประกอบนาฬิกาให้ และเราก็ใช้เวลาพูดคุยเกี่ยวกับสเปคและรูปแบบของนาฬิกาไม่นานเท่าไหร่ครับ คุณจิมเป็นคนตัดสินใจเร็วนะครับ เพราะว่ามีรูปแบบและก็สเปคของนาฬิกาที่อยากได้อยู่ในหัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากที่จะหา part มาให้คุณจิมเลือก โดยเรือนนี้นะครับใช้เครื่องสวิส ETA 2824 ซึ่งหลังจากที่ผมได้ part มาครบทุกชิ้นส่วนแล้วก็ไม่รีรอที่จะลงมือประกอบให้ และเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ หลังจากได้ part เหล่านี้แล้ว ผมจะทำการตรวจสอบทุกชิ้น และที่ผมกำลังทำอยู่ก็ตรวจสอบเครื่อง ETA 2824 ผมทำการทดสอบฟังก์ชันการทำงานของเครื่องนะครับ ว่าทุกระบบทำงานได้ปกติดี และก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ทำการปรับแต่งหน้าปัดเพื่อให้เข้ากับเครื่องตัวนี้ได้ ไม่ใช่เพียงแต่ part นาฬิกานะครับที่ผมทำการตรวจสอบ เครื่องไม้เครื่องมือที่ผมใช้ ผมก็ทำการตรวจสอบด้วย เครื่องไม้เครื่องมือที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะยิ่งทำให้งานของเราสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ไม่ทิ้งร่องรอยให้บาดใจนะครับ เวลาเห็น ตรงนี้นะครับผมปรับแต่งปลายของไขควงนะครับ เพื่อให้เข้ากับสล็อตของน็อตที่ผมจะทำการไข ผมพิถีพิถันทุกขั้นตอนนะครับ เพราะผมทราบดีว่านาฬิกาทุกเรือนที่เข้ามามีความหมายกับเจ้าของของมันขนาดไหน เพราะของทุกชิ้นนะครับ คุณค่าไม่ได้อยู่ที่ราคา อยู่ที่คนจะให้ค่ากับมันมากแค่ไหน ผมถอดจานเหวี่ยงออกนะครับ เพราะว่าระหว่างการประกอบเนี่ยลูกปืนจะได้ไม่เสียหาย จากนั้นนะครับผมก็จะใส่จักรชั่วโมงกลับเข้าไปนะครับ เหตุผลที่ถอดจักรชั่วโมงก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่าจักรชั่วโมงเนี่ยไม่มีอะไรไปล็อกมันนะครับ เวลาพลิกด้านหลังเนี่ยจักรชั่วโมงจะหล่นออกมาได้ อันนี้นะครับผมก็ทำการตรวจสอบเคสนะครับที่เข้ามาดูว่ามีตำหนิมีรอยอะไรตรงไหนหรือเปล่านะครับ เกลียวเกลเนี่ยสามารถใช้ได้ปกติดีไหม ขันไปแล้วแน่นดีหรือเปล่า สเปคของเคสตัวนี้นะครับ กระจกที่ได้ควรจะเป็น sapphire นะครับ แล้วก็เป็น sapphire จริงๆ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะตรวจสอบเข็มนะครับที่ได้ดูว่ามีอะไรชำรุดตรงไหนหรือเปล่า เมื่อตรวจสอบทุกชิ้นส่วนพร้อมดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลงมือประกอบได้นะครับ ผมไม่ใช่มืออาชีพ ผมแค่ทำงานอดิเรก สวมถุงนิ้วนะครับ เผื่อพลาดพลั้งไปโดนชิ้นส่วนก็จะได้ไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ นิ้วผมพร้อมแล้วนะครับ ก็ลงมือเลย หลังจากเอากลไกเข้าเครื่องวัดความเที่ยงตรงนะครับ ก็พบว่ายังมีเดินเพี้ยนหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจัดการกับมันแป๊บหนึ่ง เพื่อให้ปรับจูนเวลาได้ง่ายนะครับ ผมถอดกลไกอัตโนมัติออกก่อนนะครับ ขึ้นลานพร้อมงัดเบาๆนะครับ เพื่อลดการเสียดสีของเฟือง ผมทำการปรับขาตั้งช้าเร็วนะครับ เมื่อครู่ก็ปรับเยอะไปหน่อยต้องถอยหลังกลับมา หลังจากปรับตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็เห็นได้ว่าค่าต่างๆเนี่ยดีขึ้นมามากนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ position ไหนนะครับ amplitude สูงนะครับ bit error น้อย แล้วก็มีความเที่ยงตรงสูงนะครับ ตรวจดูหลายๆหน้าแล้วนะครับ ค่าเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับได้นะครับ จากนั้นก็เตรียมตัวขั้นตอนต่อไป ผมประกอบชุด automatic กลับเข้าไปนะครับ เช่นเดียวกับตอนถอดนะครับ ก็แตะเบาๆแล้วก็ขึ้นลานนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าเฟืองต่างๆล็อกเข้าที่ ชุดกลไก automatic นี้นะครับ ยึดด้วยน็อต2ตัว กลับมาที่ฝั่งหน้าปัดนะครับ ผมก็จะใส่จักรชั่วโมงลงไปนะครับ จากนั้นก็พร้อมที่จะประกอบหน้าปัดแล้วนะครับ ผมจะตั้งเวลาให้เป็นเที่ยงคืนก่อนนะครับ โดยสังเกตที่วินาทีที่วงวันที่เปลี่ยน จากนั้นนะครับผมจะใช้ไขควงนะครับ คลายขาล็อกหน้าปัดออกนะครับ เพื่อพร้อมกับการใส่หน้าปัดลงไป ด้านหลังของหน้าปัดนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ผมปรับแต่งก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อให้เหลือขาที่จะเข้ากับเครื่องตัวนี้ได้ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใส่หน้าปัดอย่างระมัดระวังนะครับ จากนั้นก็ล็อกเข้าที่ ขาล็อก2ตัวนี้นะครับ ก็จะไปบีบขาหน้าปัดนะครับ ให้อยู่นิ่งกับที่นะครับ ไม่ขยับเขยื้อน ผมระมัดระวังเสมอนะครับ แล้วก็นี่ผมไม่ได้ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ จากนั้นก็ได้เวลาที่จะใส่เข็มแล้วนะครับ ก็เริ่มจากเข็มชั่วโมงก่อน เมื่อสักครู่นี้ผมตั้งเวลาไว้ที่เที่ยงคืนนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เป็นขั้นตอนที่ผมค่อนข้างใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างจะแม่นยำและเที่ยงตรง โอ้ ต้องบอกว่าเที่ยงคืนตรง เครื่องมือกดเข็มนี้ช่วยผมได้มากทีเดียวนะครับ กดลงไปแล้วก็เข็มได้ระนาบดี เสร็จแล้วก็มาส่องๆเล็งๆนะครับ ว่าได้ตรงจุดหรือเปล่า เมื่อทุกอย่างเข้าที่นะครับ ก็เริ่มเข็มถัดไปได้เลยนะครับ ก็คือเข็มนาที เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็ทำด้วยความระมัดระวังอย่างสูงนะครับ แล้วก็ให้มั่นใจว่ามันจะแม่นยำ เมื่อตรงแนวดีแล้วนะครับ ก็กดเข็มได้ เมื่อกดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการตรวจสอบสักหน่อยนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะทำการตรวจสอบแนวนะครับ แล้วก็ระยะ เมื่อเห็นว่าทุกอย่างเข้าที่ดีนะครับ ก็ถึงคราวเข็มวินาทีบ้าง เข็มวินาทีค่อนข้างแน่นนะครับ ผมก็จะกดเอาไว้นิดนึงก่อนนะครับ เพื่อให้เข็มวินาทีอยู่กับที่ เสร็จแล้วก็เข้าเครื่องกดเข็มเหมือนเช่นเคยครับ เห็นมันรัน smooth แบบนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจไปด้วย เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดหน้าปัดนะครับ ก่อนจะประกอบเข้ากับตัวเรือน ตัวเรือนนะครับ ผมก็ทำการทดสอบนะครับว่าทุกอย่างปิดสนิทดีไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ เพื่อป้องกันการน้ำเข้า ผมจะทำการทดสอบนะครับด้วยการอัดแรงดันเข้าไปเหนือ 4 บาร์เล็กน้อยนะครับ 4 บาร์ก็เทียบเท่ากับ 40 เมตรนะครับ หลังจากทิ้งไว้ 10 นาทีนะครับเพื่อให้แรงดันข้างในมันได้ปรับตัวนะครับถ้าเกิดนาฬิกาเนี่ยมีรอยรั่วซึมที่ไหน แรงดันจะดันอากาศเข้าไปในนาฬิกานั้นนะครับ เสร็จแล้วผมจะทำการปล่อยแรงดันนะครับถ้าหากนาฬิการรั่วซึมเนี่ยแรงดันนะครับจะดันเอาอากาศที่อยู่ภายในนาฬิกาออกมาเราจะเห็นฟองอากาศไหลออกมาเป็นสายเลยครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับไม่มีการรั่วซึมนะครับ เท่ากับว่าเรือนนี้ก็กันน้ำได้สบายหายห่วงนะครับ ผมทำความสะอาดกระจกด้านในนะครับแล้วก็ตัวเรือนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเป็นขั้นตอนการประกอบต่อไป เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็ประกอบตัวเรือนได้นะครับ เมื่อประกอบลงไปแล้วก็สวยเลยนะครับเข็มสีแดงดูโดดเด่นมาก ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กด Super Thanks ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็วางวงแหวนยึดแท่นเครื่องนะครับ ล็อกแท่นเครื่องเรียบร้อยนะครับก็พักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาจัดการกับเม็ดมะยมแล้วก็แกนไข จากนั้นนะครับผมก็จะทำการวัดแล้วก็ตัดแกนไขนะครับเพื่อให้ได้ระยะที่สมบูรณ์ ผมใช้ Vernier Caliper นะครับในการวัดความยาวของระยะที่ต้องตัดออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการวัดทั้งแกนไขนะครับแล้วก็หักลบกับตัวเลขที่ได้นะครับทำตำหนิแล้วก็ใช้คีมตัดออก เสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการตะไบส่วนที่คมออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้ล็อกไทนะครับในการช่วยยึดแกนไขเข้ากับเม็ดมะยมนะครับ ล็อกไทเบอร์ที่ใช้นะครับก็ สร้างความแน่นหนานะครับแต่ก็ไม่แน่นจนไม่สามารถบิดออกได้นะครับเบอร์นี้ถือเป็นเบอร์ที่อ่อนนะครับสามารถบิดออกได้ เสร็จแล้วนะครับผมก็ใช้โรดิโคนะครับซับน้ำยาส่วนเกินออก เรียบร้อยนะครับสำหรับแกนไขและเม็ดมะยมแต่ก่อนที่จะใส่ลงไปนะครับผมจะทาน้ำมันก่อน น้ำมันที่ผมใช้ตรงนี้นะครับก็คือ Mobius 9504 นะครับ และนี่คือซิลิโคนกรีซนะครับเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับยางนะครับ ทำแบบนี้แล้วนะครับก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของซีลต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่เม็ดมะยมลงไป ขันเกลียวให้แน่นนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นใน part ของเม็ดมะยมแล้วก็แกนไข เสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่จานเหวี่ยงกลับเข้าไปนะครับ ซึ่งจานเหวี่ยงนะครับก็ยึดด้วยน็อตกลาง1ตัว ทดสอบระบบสักหน่อยนะครับก็พบว่ายังขึ้นลานปกติอยู่นะครับ ยางฝาหลังนะครับขึ้นชื่อด้วยยางแน่นอนนะครับผมก็จะใส่ซิลิโคนกรีซนะครับเพิ่มความชุ่มชื้นเพิ่มอายุการใช้งานของซีลยาง เสร็จแล้วก็ใส่ยางกันน้ำให้เข้าที่นะครับแล้วก็ทำการปิดฝาหลังได้ โอเคครับเมื่อโอริงเข้าที่นะครับก็ปิดฝาได้ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหลังได้นะครับ โดยที่ฝาหลังตัวนี้นะครับเป็น Exhibition Back Case นะครับ หรือว่าฝาหลังที่มีลักษณะใสๆเป็นกระจกนะครับ ก็เห็นการทำงานของกลไกข้างใน ปิดฝาหลังเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนอยากให้ผมประกอบนาฬิกาให้ก็ลองติดต่อมาคุยกันดูนะครับ ท่านก็จะได้มีนาฬิกาเพียงเรือนเดียวที่เป็นของคุณเอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ และผมหวังว่าท่านจะได้รับความเพลิดเพลินนะครับ จากการชมคลิปวิดีโอของผม และก็อย่าลืม subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมจะได้ทำคลิปวิดีโอแบบนี้บ่อยๆ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวยงามโดดเด่นอยากเก็บไว้ใช้เอง เมื่อความคลั่งไคล้และงานอดิเรกมารวมกัน ผมเน็ตจาก Magic of Wheels.